สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีบ้านน้องหยกนะคะ วันนี้น้องหยกขายราคา 80 บาท 5 ต้น แถมฟรี 1 ต้นนะคะ น้องหยกเนาะ นี่ท่านผู้ชมค่ะป้าแมวชอบกลับหัวเรื่อยเลยไม่รู้เป็นอะไร กลับไหมน้องหยกกลับไหมลูกไม่กลับเนาะแบบนี้เนาะ
ไม่กลับ
เบอร์โทรน้องหยกน้องเตยนะคะ add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยเนาะนี่นะคะ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของน้องหยกด้วยนะคะ นี่นะคะ สุบอนสีสวน
ชัญญนุชค่ะ
ชัญญนุช
นี่นะคะท่านผู้ชมตามนี้เลยนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะป้าแมวขอฝากด้วยนะ เดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มบอนสี อันนี้ก่อนลูก
ค่ะ
พระนารายณ์ค่ะ
พันอะไรกระถางเท่าไหร่น้องหยก
100 บาทค่ะ
100 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ พระนารายณ์100 บาท แล้วอันนี้น้องหยกบอกว่าเป็นบอนสี อะไรนะ ชายชนลูกไม้ชายชนกับนกน้อยใช่ไหมลูก
ไม้ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กระถางเท่าไหร่ลูก
80 บาทค่ะ
80 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นบอนสีเป็นลูกไม้นะคะ นี่เป็นลูกไม้นะคะ เป็นเกสรของชายชนกับนกน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ อันนี้เหมือนนกน้อยนะคะ กระถางละ80 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ตาม ที่ป้าแมวแผนกล้องให้ดูนะคะ นี่นะคะ เป็นบอนสี เป็นบอนลูกไม้ของชายชนกับนกน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะมีแค่นี้นะนี่นะคะท่านผู้ชม สวยๆเลย ด้านนี้เป็นบอนกาบเจ้ากรุงอังวะนี่นะคะ FC นี่ป้าแมวยกให้ดูนะคะ นี่นะ เป็นบอนกาบนะคะ นี่สวยๆเลยเขากัดสีมาก็จะสวยนะคะ กระถางเท่าไหร่เอ่ย
100ค่ะ
100 บาทนะคะ ที่ป้าแมวยกนี่นะ100 บาท แล้วกระถางนี้ละลูก
กับนี่
กาบคุณหญิง
อันนี้
เท่าไหร่จ๊ะ
กับคุณหญิง80 บาทค่ะ
80 บาทนะท่านผู้ชมขานี่นะคะ แล้วด้านนี้ลูก
ด้านนี้พญาพานทองค่ะกระถางละ80
จ้ะ
บาทค่ะ
กระถางละ80 บาทเหมือนกันนะจ๊ะเป็นบอนลูกไม้ของพญาพานทองนะคะ80 บาท
ค่ะ
มาด้านนู้นลูกมาด้านนู้นก่อนไล่ลูกก่อนเนี่ยหนูไก่ทองอะไรเนี่ยลูก
ไก่ทองแผลงตอนแรกปล่อย150 150
150ใช่ไหม
ค่ะโอ้ยอันนี้โดนอะไรอีกแล้วเนี่ย
โดนไปอีกแล้วลูกโดนไปอีกแล้ว
โอ้ยอีกแล้ว
พลักเหรอ
ใช่พลัก
หมดแล้วพลัก
หนอนกินหมดลูก มันติดไหมเนี่ยน้องหยกเอาใหม่สิ ท่านผู้ชมค่ะป้าแมวไม่รู้ว่าป้าแมวกดปิดหรือเปล่านะเดี๋ยวป้าแมวอีกรอบนึงนะคะท่านผู้ชมทวนเป็น
ตอนนี้ไก่ทองประเสริฐค่ะ
เท่าไหร่ลูก
150ค่ะ
150 บาท เพชรพลานลูก
เพชรพันล้าน100 บาทค่ะ
100 บาทเนาะแล้วก็มา อันนี้ลูก
พระลักษณ์80 บาท
พลัก80 บาทนะคะท่านผู้ชมไก่ทองประเสริฐจ้ะ
ไก่ทองประเสริฐ100 บาทค่ะ
ยังไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชมค่ะรุ่นป้ายนะไก่ทองต้นใหญ่อะลูก
ค่ะ 100 บาทค่ะ
จ้ะแล้วต่อมาจอมทัพสวยๆเลย
จอมทัพสวยๆ100 บาทค่ะ
โอ้ยต้นใหญ่ท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวยกให้ดูนะนี่ท่านผู้ชมดูสิคะ100 บาทนะคะ สมราคานะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ สมราคานะ100 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นกวนอิมไซส์ใหญ่ๆค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมวยกให้ดูสักกระถางหนึ่งนะคะไซส์ใหญ่สวยนะคะนี่นะคะ กวนอิมนะ
100 บาท
100 บาทนะคะท่านผู้ชม100 บาท สวยมากกวนอิมนะคะท่านผู้ชมนี่นะ โทรหาน้องหยกน้องเตยนะคะ แล้วมาบอนกาบอันนี้ค่ะ บอนกาบอะไรลูก
อันนี้ก็จะเป็นกาบเทพอัศราค่ะ
จ้ะกาบเทพอัปสราแผงนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะนี่ เท่าไหร่เอ่ย 100 บาทนะคะท่านผู้ชม100
100 บาทค่ะ
บาทนะ แล้วก็มาบอนกาบอันนี้ก็เทพอัปสราใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ลูก
100 บาทค่ะ
100 บาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นกาบ
ก็จะมีไซส์เล็ก80
อ๋อไซส์เล็ก80 บาทกระถางนี้นะคะท่านผู้ชม กระถางนี้ไซส์เล็ก80 บาทนี่นะคะ แล้วก็ตอนมาเป็นกาบนาคราช
กาบนาคราช
เท่าไหร่น้องหยกเท่าไหร่คะลูก
100 บาท
100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยนะคะเป็นบอนกาบนาคราชเป็นลูกไม้ผสมนะคะลูกไม้ผสมบอนกาบนาคราชนะคะท่านผู้ชม100 บาทนะ อุ้ยอันนี้ก็ยิ่งสวยน้องหยกอะไรเอ่ยลูก
100 บาทค่ะ
100 บาทบอนกาบนาคราชเหมือนกันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ด้านนี้จะเป็น100 บาทหมดนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ อ้าวน้องหยกแล้วอันนี้อะไรลูกบอนกาบใหญ่ๆเลยลูก
กับคุณหญิง
อันนี้กับคุณหญิงค่ะ
เท่าไหร่ลูก
150ค่ะไซส์ตั้งแม่
150 บาทสายตั้งแม่แล้วอันนี้แล้วลูก
ลูกไม้เขียว
อันนี้เป็นลูกไม้
อันนี้เป็นเหมือนนกสุดแสวงนะคะ
100 บาท
100 บาทท่านผู้ชม100 บาทนะอุ้ยนี่ยิ่งสวยเลยน้องหยก
อันนี้80 บาทค่ะเป็นลูกไม้คุณหญิง
80 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ80 บาทนะ โซนนี้นะลูก
ลูกไม้คุณหญิง
เท่าไหร่ลูก
ไซส์นี้100 บาทเหมือนกัน
100 บาทท่านผู้ชมนี่ป้าแม่ยกให้ดูนะเขาเป็นบอนกาบนะคะเป็นบอนกาบนะสวยๆเลย100 บาทนะคะ บอนกาบนี่สวยมากนะป้าแมวว่านะยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยกัดสีสวยมากเลย ต่อมาเป็นหลวงราชเสน่หาจ้ะ
หนงละ100 บาทค่ะ
100 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วอะไรกาบพารวยเหรอลูก
กาบเทพพารวยค่ะ
ใช่ค่ะ
กาบเทพพารวยกระถางละ
100 บาท
100 บาทท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะกาบเทพพารวยนะสวยๆเลยแล้วสีชมพูแล้วลูก
กาบชมพู
กาบชมพู
จ้ะ
100 บาทค่ะ
กระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นหนุมานออกศึกจ้ะเท่าไหร่หนูกัดสีเงี้ยลูกอุ้ย
100 บาทค่ะ สีแล้ว
100 บาทท่านผู้ชมกัดสีสวยแล้วนะคะหนุมานออกศึกนะกระถางละ100 บาทจ้ะแล้วชายชนลุ้นป้ายแล้วลูก
ชายชนรุ่นป้าย100 บาทค่ะ
100 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ100 บาททุกกระถางเลยต้นนี้อะไรเอ่ย
เช่นนี้
ชื่
อันนี้มันไม่มีชื่อแม
อ อันนี้มันปักชื่อไว้ลูก
วผู้เฒ่าเลยนะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะ
ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนยังไม่กัดสีเท่าไหร่ลูก
ใช่ค่ะ
80 บาทค่ะ
80 บาทนะคะท่านผู้ชม80 บาทนะโอ้อันนี้เหลือต้นหนึ่งเท่าไหร่นะลูก
มัควาน
มัฆวาน
เท่าไหร่เอ่ย
100 บาทค่ะ
100 บาทเนาะเหลือต้นเดียว100
เหลือต้นเดียว
บาท ต่อมากระถางนี้เป็นสำเภานาคค่ะเท่าไหร่จ๊ะน้องหยก
100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะท่านผู้ชมสำเภานาค100 บาทอับสรสวรรค์นะลูกว่าแมวเห็นด้วยนะน้องหยกหยิบด้วยลูก
อำเภอสวรรค์
จะเท่าไหร่เอ่ย
400 บาทค่ะ
400 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะอับสรสวรรค์400 บาทนะแล้วสองกระถางนี่คืออะไรลูก
อันนี้เป็นลูกไม้ม่วงค่ะ
ลูกไม้ม่วงมงคล
เป็นใบกลม
ใบกลม
จ้ะเท่าไหร่เอ่ยแผงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เท่าไหร่ลูก
80
80 บาทค่ะ
จ้ะเป็นลูกไม้ม่วงมงคลแผงนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ต่อมาท่านผู้ชมดูดีๆนะคะนี่เป็นณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมค่ะณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมเห็นมือป้าแมวไหมคะนี่นี่นี่ดูนะคะนี่นี่เห็นไหม
ใช่ค่ะ
สังเกตค่ะกระถางเท่าไหร่น้องโยก
100 บาท
100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ100 บาทนะคะณเมืองนนท์นะท่านผู้ชมดูดีๆนะเอาป้าแมวไม่พูดนะคะดูดีๆนะคะ แคปหน้าจอได้นะจ๊ะ100 บาทนะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะน้องหยกวางไว้ลูกหยิบวางไว้ มีทั้งหมด3กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะมีทั้งหมด3กระถางนะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ถ้าท่านผู้ชมจะรับ3กระถางก็ต่อน้องหยกได้นะจ๊ะอันนี้ป้าแมวพูดเองนะไม่รู้ว่าน้องหยกเขาจะลดให้หรือเปล่านะ <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะมีเป็นนี่นะมี3กระถางนะคะณเมืองนนท์นะคะ3กระถางจ้ะ น้องหยกลดได้ไหมถ้าเขาซื้อหมด3กระถางลูก
ได้ค่ะ
ได้แน่น้องหยกบอกได้เอามาด้านนี้ก่อนค่ะด้านนี้เป็นบอนกาบสวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะด้านนี้โอ้โหน้องหยกเขามีบอนกาบเยอะมากนี่
อันนี้กาบม่วงมงคล
อะไรเอ่ย กาบม่วงมงคล เขาผสมกับม่วงมงคลกับบอนกาบใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ลูก
ไซส์นี้ 100 บาท
100 บาท
100 บาทท่านผู้ชมค่ะ100 บาทนะสวยๆเลย โอ้โหอันนี้เขาสวยนี่ท่านผู้ชมดูสิอันนี้เขามี2ต้นคู่นะคะในกระถางมี2ต้นคู่นะ
มีกาบแล้วก็ลูกไม้
บอนกาบกับลูกไม้นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เท่าไหร่ลูก
150ค่ะ
150 บาทนะคะนี่นะคะ มี2ต้นคู่นะคะไซส์ตั้งแม่แล้วนะ
ตาล
นี่ท่านผู้ชมอันนี้นี่มันเหมือนเป็นบอน นกสุดแสวงหรือขุนไกรอ่ะเขาผสมกันนะคะลูกไม้นะเนี่ยนะคะเป็นลูกไม้ขุนไกร กับนกสุดแสวงนะคะนี่มี3 ต้นเท่าไหร่เอ่ย
สามต้น 130 บาท
130 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้ขุนไกรกับนกสุดแสวงผสมกันนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดสีมากกว่านี้นะท่านผู้ชมดีไม่ดีอาจจะป้ายขึ้นมาก็ได้นะคะนี่นะคะเราเอามาลุ้นกันนะ เดี๋ยวก็แม่ค่อยๆรื้อก่อนเพราะว่าเขาพันกันหมดเลย ชุดนี้มี2ต้นนี่ท่านผู้ชม นี่นะคะ มี2ต้นเท่าไหร่น้องโยก เท่าไหร่
130ค่ะ
130 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะมีบอนกาบด้วยนะ130 บาท มีลูกไม้พริกเกลือเท่าไหร่เนี่ยลูก
ลูกไม้ที่พริกเกลือ80 บาท
80 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้พริกเกลือ80 บาทนะ เดี๋ยวป้าแม่ยังหยิบมาไม่หมดเลยโอ้โหมีแต่สวยๆอย่างนั้นเลยเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆน้องหยกซ่อน
ซ่อน
<laughs> ป้าแม่ก็ ค่อยๆหานี่ท่านผู้ชมดูสิคะนี่เห็นไหมคะ
อยากได้ อันนี้สองต้นสวยๆเลยไม้กาบ
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
100 บาทค่ะ
100 บาทท่านผู้ชมนี่นะคะ100 บาทนะ เพลงป้าแมวก็พาท่านผู้ชมดูไม่หมดเนาะโทรหาน้องหยกให้น้องหยกค่อยๆพาดูนะคะท่านผู้ชมขาอู้ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้อีกกระถางหนึ่งเดี๋ยวป้าแมวหยิบให้ดู นี่ก็สองต้นเห็นไหมคะ
อันนี้ลูกไม้เทพอัศราด่าง
เทวสลา เป็นบอนกาบนะคะท่านผู้ชมขามีสองต้นนะเท่าไหร่จ้ะลูก
130ค่ะ
130 บาทนะคะชุดนี้นะ สวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ จัดตู้ได้สวยมาก
นะยอดมงกุฎเพชร
จ้ะท่านผู้ชมขา โซนนี้ น้องหยกบอกปล่อยวันนี้ปล่อยเลยนะคะ50 บาททุกกระถางนะคะลูกไม้อะไรลูก
ยอดมงกุฎเพชรค่ะ
ยอดมงกุฎเพชรนะคะท่านผู้ชมค่ะยอดมงกุฎเพชรอันที่ทูที่แล้วป้าแมวจำได้ป้าแมวบอกว่าเป็นลูกไม้เพชรราชาอันเดียวกันไหมลูก
ค่ะค่ะ
ใช่
ลูกไม้เพชรราชาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้เพชรราชานะคะ
ค่ะ
กับลูกไม้ทศกัณฐ์นี่นะคะดูใบเขานะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นลูกไม้ทศกัณฐ์นะคะอันนี้ก็เป็นลูกไม้ของคุณหญิงนะคะท่านผู้ชม กระถางละ50 บาททุกกระถางนะคะนี่โอ้นี่ก็จะกัดสวยมากนะคะเป็นลูกไม้ทศกัณฐ์
ใบใหญ่ๆสวยๆเลย
เป็นลูกไม้เพชรราชาแล้วก็ลูกไม้คนหญิงนะคะสีสันก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็สาย dark ๆนะคะนี่คือรวมสีเลยนะ50 บาททุกกระถางนะจ๊ะป้าแมวก็ ไม่ได้จับขึ้นมานะคะท่านผู้ชมค่ะก็คือให้ดูตามใบนะคะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอตามใบหรือโทรหาน้องได้นะคะโซนนี้กระถางละ50 บาทนะจ๊ะ ต่อมาด้านนี้เป็นเสือพานนะคะท่านผู้ชมค่ะเสือพานนะคะไซส์นี้เลยนะ กระถางละ70 บาทสามกระถาง200ไหมลูก
ใช่ค่ะ
สามกระถาง200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะสามกระถาง200 บาท นางกิรินีเรามีอยู่กระถางนึงเนี่ยเท่าไหร่ลูก
80เอา100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะนางกิรินีเทวีนะ ด้านนี้เป็นอะไรบ้างลูก
อันนี้จะเป็นใช่ค่ะ
หนุมานเข้าเฝ้า เท่าไหร่
ไซส์นี้100 บาทค่ะกาสี
100 บาทนะคะขัดสีแล้วนะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูด้านนู้นจ้ะ ต่อมาเป็นหนุมานออกศึกค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นหนุมานออกศึกใช่ไหมลูก
ดูแผนกล้อง ค่ะ กระถางละ70 บาทค่ะ
จ้ะรวมกับ
เสือพานได้ค่ะ
จ้ะเริ่มสมพานได้นะสามกระถาง200ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยนะคะหนุมานออกศึกแล้วนี่อะไรลูก
อันนี้เป็น
จอมทัพ
จอมทัพใช่ค่ะจอมทัพเล็กค่ะ
ไซส์เล็กเท่าไหร่ลูก
ไซส์เล็กไซส์นี้70 บาทค่ะ
70 บาทนะ เดี๋ยวไปดูบอลกับนาคราชกัน เดี๋ยวป้าแมวเข้าทางนี้เลยดีกว่า
ค่ะ เข้าไปทางเดียวเลยค่ะป้าแมว
มาทางเดียวเลย อันนี้เป็นต้นแม่กาบนาคราชนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นต้นแม่บอนกาบนาคราชนะคะอันนี้เป็นลูกไม้บอนกาบนาคราชจ้ะนี่นะคะไซส์แบบนี้นะกระถางเท่าไหร่ลูก
ไซส์นี้50 บาทค่ะ
กระถางละ50 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะกระถางละ50 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะนี่คือเป็นต้นแม่บอนกาบนาคราชนะคะอันนี้คือ เป็นบอนกาบที่ผสมกันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ผสมกับเกสรของนาคราช
ใช่ค่ะ
นี่นะคะกระถางละ50 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋ากระถางละ50 บาทนะจ๊ะ ต่อมาเป็นมิ่งมงคลจ้ะมิ่งมงคลกระถางเท่าไหร่จ๊ะ
100 บาทค่ะ
100 บาท แล้วหนุมานอมพระพาแล้วลูก
100 บาทค่ะ
100 บาท แล้วข้างในเป็นเรือน
หลวงล่าไซส์
จ้ะ
หลงลาด 100
100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะท่านผู้ชม
หมดแล้ว
หมดแล้วน้องหยกบอกหมดแล้ว ก็ขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ ช่องป้าแมวตลาดบอนสีแล้วบอกต่อด้วยนะคะท่านผู้ชมขาก็มี แม่ค้าเราหลายๆท่านเนาะมาให้ป้าแมวพามาไลฟ์ YouTube ทำ YouTube ให้ท่านผู้ชมได้ซื้อบอนสีราคาถูกๆไปนะคะท่านผู้ชมขานี่ก็เป็นต้นแม่บ้านน้องหยกนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสวยๆเลย มีหลายตู้นะคะ ของน้องหยกนะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาชมได้นะคะ โทรหาน้องหยกน้องเตยได้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวขึ้นเบอร์ให้นะ นี่นะคะ ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ แล้วก็ซื้อ5แถม1นะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมาเหมาส่ง70 บาทตรงแบบตะกร้า
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวขอสวัสดี แต่กระบอนสีน้องหยกน้องเตยนะคะ สวัสดีจ้า